Yeah. เออ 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 Yeah. เออ ตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้ว่าฉันนั้นควรจะทำตัวยังไงตอนนี้ฉันนั้นก็ยังไม่ทันที่จะเข้าใจอะไรสักเท่าไหร่ก็ตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้เรื่องราวอะไรออกมาตอนนี้ฉันก็ไม่ได้ตั้งกันที่จะมา FREESTYLE แต่ความจริงก็ FREESTYLE ไม่รู้ว่าจะทำยังไงตอนนี้ฉันก็ยังไม่ทันที่จะเข้าใจว่าของฉันนั้นเป็นอะไรอยากจะบอกให้เธอเข้าใจฉันเหมือนฉันนั้นก็หายใจฉันไม่รู้ว่าเสียงของฉันนั้นเป็นยังไงเสียงของฉันมันเป็นอะไรอยากจะบอกให้ได้เข้าใจว่าจริงๆมันเป็นยังไงตอนนี้ฉันนั้นก็ยังไม่ทันที่จะเข้าใจว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ลองเล่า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 ยาวๆให้มันเรื่อยๆนั่นไงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะแรปเรื่องราวอะไรแต่บางคนอาจจะคิดว่าฉันแรปเหมือนกับว่าฉันนั้นไม่มีหลอดลมแต่ว่าจริงๆฉันนั้นมีหลอดลมและฉันก็มีหัวใจเพราะว่าตอนนี้ฉันยังหายใจและแต่อยากตอนนี้ฉันแค่กั้นหายใจแค่อยากให้รู้เอาไว้ ตอนนี้ฉันก็ยังไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไง ก็มีเสียงมอไซค์ผ่านไปก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่ใจเสียงมอไซค์ ก็บ้านของฉันมันไม่มีสตูดิโอนั่นไง มันไม่มีห้องเก็บเสียง เธอก็คงจะไม่มาข้างเคียง เพราะมันไม่มีห้องเก็บเสียงเธอก็เลยอาจจะไม่ยอมมาข้างเคียงแค่อยากให้เธอได้เข้าใจ ว่าตอนนี้ฉันนั้นไปมาแรปใส่ไมค์ ไม่ฉันมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่มันก็ลองได้อยู่ ไม่ได้อยากจะมาแรปเกี่ยวกับเรื่องตู่ ตอนนี้ไม่ได้แค่จะบอกว่าไม่มีคู่ตอนนี้ไม่ได้รู้อะไรตอนนี้มาแรป FREESTYLE ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แรป แล้วเมื่อกี้ท่านทำอะไร ผมเริ่มจะงงตัวเองแล้วนั่นไง แล้วเมื่อกี้พูดนะผมพูดอะไร ผมบอกว่าผมไม่ได้แรปเอา ก็เริ่มจะปวดหัวกับตัวเองแล้ว แต่มันก็คงจะไม่มาคาดแคล้วอะไรก็ฉันไม่รู้จะทำยังไงฉันก็แรปหลุดหลุดรั่วรั่วแล้วไปก็ตามชื่อของฉันเริ่มมันเลยมีแต่ข้อผิดพลาดและปัญหาอยู่เสมอ ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะทำยังไงก็ทำได้เพียงแค่ลงเพลงได้ไป พอเคยจดแล้วมันก็ไม่เท่าไหร่ ฉันมันอาจจะเหมาะกับการ FREESTYLE ฉันอาจจะไม่เหมาะกับการจดสักเท่าไหร่เพราะจดแล้วหัวมันตัน ก็จดแล้วหัวมันตัน ก็ฉันไม่ได้ค่อยอยากจะไปสนใจเรื่องจดสักเท่าไหร่ก็เหมือนมันกดดันตัวเองนะมากเกินไป ขนาดเธอยังไม่ใส่ใจฉัน ฉันก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจเธอ